สวัสดีค่ะ มากินข้าวต้มเด้อจ้ะพี่น้องนี่ มีอาหารจานเดียวนะคะ มีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้นะ มีไม่มีก็ต้องกิน เพราะว่าไปหาซื้อแล้วมันไม่ได้อะไรเลยนะคะ มีไข่อยู่สองใบแต่ก็ไม่ได้เจียวนะคะ สวัสดี สวัสดีจ้า FC นะคะ มีให้กินแค่นี้แหละ ว่าจะเจียวไข่ก็ไม่ได้กิน ไปซื้อไข่เค็มก็ไม่มี ก็เลยได้มีกินแค่นี้นะคะ มีแค่นี้ก็กินแค่นี้นะคะ ไม่ต้องเรื่องมาก มีปลาอยู่กี่ตัวไม่รู้นับตัวได้อยู่มั้งนี่ มีปลากรอบอยู่ มีปลากรอบหลายตัวอยู่ มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ แต่มันมีให้กินแค่นี้ ก็คือกินแค่นี้ มีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์ก็มากินเด้อ FC มีให้กินแค่นี้แหละ ปลากรอบกับสุดยอด กรอบอีหลี กรอบแบบ อ้าว เห็นไหม จะกินข้าวทีไร ยายลืมน้ำทุกทีเลย FC ขอโทษขออภัยเด้อ ลืมน้ำอีกแล้ว กินข้าวยามใดลืมน้ำตลอด มีให้กินอย่างเดียวก็กินอย่างเดียวได้อพี่น้อง ว้ายแม่ จะเจียวไข่ก็โอ้ย ขี้คร้านไปหาซื้อแนวกินก็บ่ได้กิน มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้เด้อ อย่าว่ากันเด้อ ข้อยขี้คร้านเฮ็ด บอกตรงๆเลย ขี้คร้านเฮ็ด เมื่อย ฮ้อนแดดแล้ว ฮ้อนแฮงส่ำนี้ล่ะ ฮ้อนส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้องเอ้ย กินน้ำรองคอก่อน สวัสดีคุณเอ มีกินแค่นี้แหละ กินแค่นี้ก็กินแค่นี้เด้อ มันไม่มีดีกว่านี้แล้ว มีปลาเล็กๆอยู่สองสามตัว <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเอ ให้หัวใจบวกๆมา <laughs> มีแค่นี้กินแค่นี้แหละ กินประทังชีวิต กินพออยู่รอด ไม่ต้องกินดีหรอก ไม่ต้องกินหรูอยู่แพงหรอก มีให้กินแค่ไหนก็กินแค่นั้น คุณที สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้หัวใจมา น่าเกลียดไหมเนี่ย ยายพากินข้าวกับ เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย เนี่ย FC มีอยู่แค่เนี้ย กินได้ก็กินเด้อ กินบ่ได้ก็บ่ต้องกิน กินบ่ได้ก็นั่งเบิ่งยายเด้อ โอ้ย เป็นตาอยากหัวอยู่ได้ล่ะ เบิ่งมันสิแซ่บปานใด เพราะว่านี่มันเค็ม มันกินกับข้าวกันน่าสิเข้ากัน มันเค็มมันหวาน กินอร่อยอยู่ แซ่บอยู่ โอเค อย่าใส่หลายเด้อ มันสิเค็ม FC อย่ากินเยอะนะ มันเค็ม ไม่ต้องเอามาเยอะเด้อ มันจะเค็ม ไม่ต้องตักไปเยอะ บีบมะนาวใส่อีกหนึ่ง บีบมะนาวใส่อีกหน่อยหนึ่ง โอเค รสชาติจัดจ้านเลย เจอพริกขั่ว แซ่บ แซ่บอยู่ดอก ทานอะไรอยู่คะคุณยาย สวัสดีค่ะ กินข้าวต้ม ข้าวต้มอันเนี้ย ข้าวต้มยายเอาข้าวเหนียวดำใส่กำมือหนึ่งให้มันดำ ให้มันเป็นสีนี้ กินข้าวต้มกับหัวไชเท้าอบน้ำผึ้ง แล้วก็มีถั่ว มีปลาแห้ง <laughs> ปนกัน <laughs> มากินเด้อ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็บ่ต้องกิน <laughs> อย่ากินหลายเด้อ เดี๋ยวมันสิเค็ม อันนี้เขาอบน้ำผึ้ง หัวไชเท้าอบน้ำผึ้ง ตราสามผึ้ง ดังที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ อร่อยอยู่ กินกับข้าวต้มก็ได้ เห็นว่าก็ได้เนาะ มันก็แซ่บตำเนี่ยเนาะ มันบ่แม่นหูฉลาม มันไม่ใช่ปลาแซลมอน มันเป็นหูฉลาม มันไม่ใช่ต้มแซ่บ ได้แค่นี้ก็เอาแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวให้ FC ทางนี้กินด้วย คุณทะเล <laughs> แห่งความสุข มากินนำยายเด้อ ไปซื้อไข่เค็มนำกัน ไปบ่ได้ก็ได้กินอันเนี้ย <laughs> อุตส่าห์ไปซื้อไข่เค็มกับยายนั่นน่ะนะ แซ่บอยู่ แต่ว่าอย่ากินหลายมันเค็ม ข้าวต้มซื่อๆแซ่บกว่า ข้าวต้มอร่อยมาก ต้มได้อร่อยมาก นุ่ม ข่อยสิเบิ่ง ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งเม็ดข้าวต้มข่อยเด้อ อ่ะ น่ากินมากเลย เห็นบ่ น่ากินมากเลย เขาเอาข้าวเหนียวดำใส่ มันก็เลยน่ากินมาก แล้วมันก็หอม มันก็ชื่นใจ แซ่บ แซ่บอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ กินพอมีชีวิต โอ้ย มันบ่แม่นแนวเด้อนี่ ข่อยไปหาตะเกียบก่อน มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ผู้ใดสิกินกันมาเด้อ <laughs> เอฟซีจ๋า มา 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 มันต้องกินจังซี่แหละ โอ้ย กินแบบมีชีวิตอยู่ก็พอแล้ว <laughs> โอ้ย เผ็ด เอามากินถืกปะเนียนกับไปเลยเผ็ด เผ็ด เผ็ด กินถืกพริก มันยังสิแม่น มาวางใส่ข้าวมันไม่เข้ากัน โอ้ย แซ่บ ตอนแรกยายพยายามนะว่า มาฮอดเฮือนยายว่า เจียวไข่ดีบ่นอเพิ่นนะ พอดีย่างมามันฮ้อน ยายก็เลยบ่เจียว พอย่างมามันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนแล้วก็ผู้ใดสิอยากเจียวเนาะ ย่างมาฮ้อนๆ กินแบบนี้แหละ กินได้บ่ เอฟซี บ่ต้องกินกุ้งเผา บ่ต้องกินกุ้งเต้นดอก กินจังซี่แหละ ส่ำนี้ก็ห่อหนึ่งบ่แม่นถูกๆเด้อ เนี่ย ห่อหนึ่ง 40 กว่าบาทพุ้นเด้ เห็นว่าก็ได้ <laughs> เอ้ย แซ่บเขาก็เอาละ ขอบคุณเด้อค่ะ ให้หัวใจมา อร่อย อย่าบอกใครนะ เดี๋ยวเขาจะมากินด้วย กินยังรู้เลยแท้ มื้อไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวจัดให้เต็มที่ ไปล่องเรือเจ้าสำราญจัดให้เต็มที่เลย จะไปหลายที่มากเลย ตอนนี้ให้ลุงช่างไปก่อน กับเสือพาไป ยายไปทีหลัง ตอนนี้ลุงช่างไปแล้วกับป้าสวนผัก คุณนายสวนผัก เสือพาไป แอนแฟมิลี่ไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปมั่ง เราไปวันที่ 3 เอ้ย ยายเดินทางวันที่ 5 ไปถึงวันที่ 6 ไปถึงวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 7 หรือวันที่ 8 ล่องเรือ ยังไม่แน่ใจ ล่องเรือเจ้าสำราญน่ะ ไปล่องเรือ 1 วัน ว่าที่ของยายไป ว่าจะไปตรงไหนมั่ง เดี๋ยวจะพาไปดู ตอนนี้ยังไม่บอก อุบไว้ก่อน เอาไว้ FC เห็นแล้วกัน ว่ายายจะพาไปไหนมั่ง เดี๋ยวจะยำใหม่อยู่ เดี๋ยวจะยำใหม่ ซื้อปลากรอบตัวใหม่มาใส่ ใส่ปลากรอบแล้วก็ใส่อะไรนะ ใส่มะนาว ใส่หอมหัวใหญ่เข้าไป มันจะได้ตัดรสเค็ม มันจะได้ตัดรสเค็ม สวัสดีค่ะ ยาย น้ำอะไร น้ำลายไหลเหรอ <laughs> มา อาหารจานเดียวน้ำลายไหลอยู่บ่ <laughs> มันเข้มเด้ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษเด้อ ให้หัวใจยายมา หัวใจบวกๆ เนี่ย ยายมีความสุขตรงไหนรู้ไหม ถ้ามี FC เข้ามาคอมเมนต์ ยายไม่ได้อ่านก็ไม่เป็นไร ให้สัญลักษณ์อะไรมายายก็ขอบคุณมากๆ เลย เนี่ย มันเหมือนว่า เออ ยายมีเพื่อนคุยนะ คนเข้ามาร่วมด้วยนะ มากินด้วยนะ มาแจมด้วยนะ ไม่ใช่ยายนั่งพูดอยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้ามาเลย มันก็ยังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนคนบ้า บ๊ายบาย คลิปนี้ลงไลฟ์ก่อน ยายอัดคลิปนำ